สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีตำรวจที่หนึ่ง ในกรุงเทพ โอเคปะคือมันก็งงอ่ะ มีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งคือ เราเข้าห้องน้ำสอนอใช่ไหม เรามาเคลียร์ปัญหาให้พี่เราแล้วเราเข้าห้องน้ำสอนอ คือ ห้องน้ำโรงพักโรงพักสถานีตำรวจอ่ะอืมมันต้องเป็นห้องน้ำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เปิดเป็นสาธารณะให้กับให้กับ ให้กับให้กับอะไรวะให้กับให้กับอะไรนะทำ
ให้ให้กับยังไงอะ
รวด
แบบยังไงอะ
ให้กับประชาชนได้ใช้ฟรีเพราะว่าเราก็ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยใช่ไหมอืมเพราะว่าเป็นถึงสถานีตำรวจอะเออแล้วทีนี้
ใช่ใช่
ความจริงมันก็ไม่ได้เสียดายนะเว้ยตังค์มันก็ไม่กี่บาทอะไม่กี่บาทอะเออก็ก็ไม่เป็นไรอะเออก็แปดบาทเอาแล้วกันแปดบาทรวมทิชชู่ด้วยอะ
อ่าใช่ อืม
ค่าเข้าห้องน้ำห้าบาท ใช่ไหมแล้วก็รวมทิชชู่ด้วยอีกสามบาทเป็นแปดบาทแต่สิ่งที่เรากลับมาคือห้องน้ำสกปรกมากห้องน้ำสกปรกมากแล้วคือแล้วคืออะไรวะอ้วนคือแบบว่า
คือมันมี
คือแบบ
มันมีปัญหาเยอะอยู่นะ
เออคือแบบ เฮียแบบเข้าใจป่ะว่ามึงเก็บตั้งแปดบาทไอ้เฮียห้าบาทค่าห้องน้ำไม่มีน้ำล้างจิ๋มมาคิดดูดิ เออ เฮียราคาสองบาทนี่ยังมีขันน้ำน้ำล้างจิ๋มไหมนะจริงๆไปตามตามตลาดทั่วไปเลยตลาดนัดเนี่ยเออยังมีน้ำล้างจิ๋มให้คิดดูดิอันเนี้ย อันนี้คือสถานห้องน้ำสถานีตำรวจอ่ะเออคิดดูดิ
อืม
แม่งไม่มีน้ำล้างจิ๋มเสือกเก็บกูอีกห้าบาทเหี้ย ซื้อทิชชู่ต่างหากอีกสามบาทเป็นแปดบาท
อืม
ความจริงแปดบาทนี่จิ๋มต้องสะอาดและเรียบร้อยนะจริงๆหงุดหงิดมาก เออโอเคแค่เรามาบ่นไม่มีอะไรมาก ห้องน้ำสอนอไหนให้ดู ดูแค่นี้ก็พอสอนอไหน
อืมสอนอไหน
เอาเป็นว่า สอนอไหนแค่นั้นแหละบ๊ายบายเจอกัน ห้องน้ำสอนอจิ๋มไม่สะอาดบอกเลย